Toyota Alphard นะครับ ติดกล่องบรรทุกสัมภาระสำหรับเดินทางต่างจังหวัดนะครับ อย่างแรกติดเป็นคานขวางกับตัวรถก่อน พอติดคานขวางเรียบร้อยนะครับ เอากล่องวาง ตัวคานนะครับ เป็นคาน Thule ตรงรุ่นหมดไม่มีการเจาะตัวรถ ลูกค้าติดเป็นแร็คจักรยานสองคันและกล่องวางใบหนึ่งตรงกลางนะครับ ใส่ของได้บรรทุกสัมภาระได้นะครับ วางจักรยานได้ ขาจับตรงรุ่น ชุดคิดตรงรุ่น แร็คจักรยานนะครับ วางทั้งคัน ตัวกล่องเปิดได้สองด้าน มีกุญแจล็อกกันหายถอดเข้าถอดออกได้เวลาไม่ใช้งาน ตัวคานรับน้ำหนักได้ร้อยกิโลนะครับ โอเค เรียบร้อยนะครับสำหรับกล่องบรรทุกสัมภาระสำหรับเดินทางต่างจังหวัดของ Toyota Alphard ขอบคุณนะครับสำหรับการรับชมขอบคุณครับ